Facebook สร้างรายได้เริ่มต้นเราต้องรู้สิ่งนี้ แตะที่เมนูเส้นสามเส้นแนวนอน ต่อไปแตะที่แดชบอร์ดมืออาชีพ แตะที่ชื่อบัญชีเพจหรือบัญชี Facebook ของเราได้เลยนะครับ ต่อไปให้เราแตะที่ความคืบหน้าประจำสัปดาห์ ต่อไปแตะที่โฟกัสในสัปดาห์นี้ ให้เราเลือกได้เลยนะครับว่าสัปดาห์นี้เราจะโฟกัสทำอะไร หลายท่านอาจจะไม่รู้ตรงนี้นะครับ เช่นเลือกเสร็จให้เราแตะที่อัปเดตได้เลยนะครับ และเราสามารถอ่านเพิ่มเติมตรงนี้ได้ เลือกโฟกัสในสัปดาห์นี้เสร็จ จะมีงานหรือการบ้านให้เราทำตามนะครับ ซึ่งงานหรือ challenge จะให้เราทำทุกสัปดาห์ จะรีเซ็ตทุกวันจันทร์นะครับ ตรงนี้ไม่ได้บังคับ ถ้าเราทำงานสำเร็จจะช่วยให้เราเติบโตเร็วยิ่งขึ้นนะครับ